สวัสดีพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายเต้ยมหาโจรต้นฉบับของเพชรพิณทองพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้กลับมาพบพ้อพี่น้องนะครับผมหยิบยกเอาลายเต้ยมหาโจรฉบับ ผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ผู้ที่เริ่มเรียนใหม่นะครับผมบ่สลับบ่ซับซ้อนเหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมฝึกพร้อมหัดพิณใหม่ๆนะครับผมก่อนที่จะเรียนกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม หรือพี่น้องจะ กดปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มหัวใจสนับสนุนกันเฮ็ดคลิปดีๆนะครับได้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ซุ้มเสียงอาจจะบ่เต็มร้อยนะครับ ท่านได้หายไข้อยู่นะครับ อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับเฮ็ดให้ร่างกาย มีไข้นิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็คิดฮอดพี่น้อง เอาพิณมาเฮ็ดคลิปสอนพี่น้องคือเก่าล่ะครับผมตั้งสายมื้อนี้ ลายนี้เป็นลาย D minor นะครับลาย D minor แต่ว่าตั้งแบบทางเซิง ตั้งแบบทางเซิงบังไฟนะครับสายหนึ่งเสียง เร หรือว่าตัว D นะครับ สายสองเป็นเสียงลา ลาเรลาเร นะครับ สายสามเป็นเสียงเลครับเลลาเล นะครับผม มื้อนี้เอาพิณโปร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมไม่บอกมีแต่ว่าคอเป็นประดูนะครับเอามา เฮ็ดคลิปสอนพี่น้องราคา สี่พันสองร้อย บาทพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมมีบับ อี คิว ให้นะครับมี tuner ตั้งสายให้ มีเหล็กขันคอคือเก่านะครับหัวหนักถอดออกได้รับประกันหนึ่งปีเต็มคือกันครับผม อ่าเมื่อพี่น้องตั้งสายได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งก่อนจักน้อยหนึ่งเพราะเป็นแนวทางนะครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิเล่นวนไปวนมานะครับแล้วก็ คัดเฉพาะลูกเล่นของพ่อทองใสนะครับที่เป็นลายที่คุ้นหูแล้วก็ลูกเล่นบ่ยากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่กันแล้วกันเนาะขออนุญาตที่เฮ็ดโน้ตแบบบ่ได้เต็มบ่ได้เต็มต้นฉบับของเพิ่นเฮ็ดโน้ตแบบง่ายๆนะครับผมคัดเฉพาะลูกเล่นของอีพ่อที่ว่าชัดเจนเอามาให้พี่น้องได้ฝึกได้หัดพี่น้องจะคอยไปต่อยอดเอาเองนะครับผมอ่าเมื่อ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับผมเริ่มต้นพี่น้องต้อง อ่าคิดในใจก่อนว่าเสียงสายหนึ่งนี่คือเสียงลา สายสองนี่คือเสียงมีนะครับมีลามีลา ก็คือสามกับสายสอง สายสามกับสายสองของพิณปกตินะครับผมวันนี้เขาจำลองเสียง ไว้แล้วเขาคิดเสียงไว้ในใจแล้วเขามาเล่นเลยนะครับอ่าลาเล ลาเลลาโด นะครับลาปล่อยสายเล เลควบมาจากเสียงโดนะครับลาเล ลาเลลาเลลาโด นะครับ ลาเลลาเลลาโดลามีซอนเลโดเลมีซอนลา ลาเลลาเลลาโดเห็นไหมครับลาเล ลาเล ลาโด ลามีซอนเล โดเรมีซอนลา ลามีซอนเล โดเรมีซอนลา อันนี้คือ อันนี้คือท่อนบรรทัดที่หนึ่งเล่นสองรอบนะครับผมต่อไป บรรทัดที่สองลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนเรมี นะครับ ลาสายหนึ่งที ลาที ลาซอน ซอนสายสอง ลาซอน ทีลามาซอนสูงซอนเรมี ต่อไปบรรทัดที่สามลามีลาซอนมีเลโดลาเลโดซอนมีซอนมีเลโด ลามีลาซอนมีเล โดลาเล โดซอนมีซอนมีเลโด โด ลาเลโด ซอนมีซอนมีเลโด ต่อไปบรรทัดที่สี่นะครับ โดเรลาโด โดเรมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล โดตัวนี้นะครับ โดเรลาโดตึงโดเรมี ซอนลาซอนมีซอนเลเลเล ต่อไปบรรทัดที่ห้าลาเลลา ลาเลลาเลลาทีลาซอนลาทีเลโดเรโดทีลา ลาเล ลาเล ลาทีลาซอนลาที เลโดเรโดทีลา แล้วบรรทัดที่หก ทีลาซอนลาทีเลโดทีลา นะครับ ทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อ่าสังเกตบ่ว่าผมสิเล่นควบสองสาย สายหนึ่งก็สายสองเล่นพร้อมกันเลยนะครับ เห็นไหมครับผมจะเล่นควบสองสาย นะครับ อันนี้คือหกบรรทัดนะครับอ่ากับทำนองกับสีคุณเฮจะเป็นทำนองเต้ยธรรมดากับเต้ยพม่านะครับผม ต่อไป เลลาดนดนดน เล ลาดนดนดน เล ควบมาจาก โดนะครับ เลลาดนดนดน ต่อไป ซอนมีมีเลมีเลดนดน ซอนมีมีเลมีเล โดโด โด นะครับอันนี้สองรอบ ซอนมีมีเลมีเลโดโด ซอนมีมีเลมีเลโด นะครับ ต่อไปบรรทัดที่เก้านะครับทีลาซอนโดโดเลโดลาโด ทีลาซอนโดนะครับ ทีนะครับที ลาซอนโด โดเลโดลาโด นะครับ โด เลโดลาโด นะครับ ต่อไปบรรทัดที่สิบ ซอนมีตึงเลตึง โด หรือว่าซอนมีลาเลลาโดจังซี่นะครับ ซอน มีลา ลาเล ลาโด นะครับผมสองรอบ เมื่อครบสองรอบเสร็จปุ๊บ โดลาซอนลาโดลา นะครับ โดตัวนี้นะครับโดสูง นะครับ โดลาซอนลาโดลา นะครับ ต่อไป ตึงมี ตึงมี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 ตัวนี้สี่รอบนะครับ ตึงมีสองสามสี่แล้วก็ พอถึงตัวนี้ ซอน นะครับซอนน่ะ ให้เล่นจังหวะยกนะครับตึงมีตึงมีตึง นะครับ ซอนก็สี่รอบ อืม ซอนตึงซอนตึงซอนตึงนะครับ พอถึงครบสี่รอบก็ซอนซอนเลมีซอนเลมี ซอนเลมีซอนเลมี ซอน ซอน เลมีซอนเลมี อ่าวันนี้ลูกออกวันนี้ครับลูกที่ที่จะลงตึงเลตึงโดตึงลาตึงซอนตึงมีตึงเลตึงโด ตึงเลตึงโด นะครับ ตึงเลตึงโดตึงลาตึงซอนตึงมีตึงเลตึงโด ทำไมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตึงบ้าน นะครับอันนี้ควบมาจากอันนี้นะครับ ควบอ่าเสียงเลนะควบมาจากโด ตึงเล ตึง โด ตึงลาตึงซอน ตึงมี ตึงเล ตึงโดครับแต่เขาเรียนเร็วก็ อ่าแล้วก็เข้าไปซ้ำ บรรทัดที่แปดไหมซอนมีมีเล แบบนี้ครับวนไปประมาณนี้แหละครับอ่านี่ ก็ประมาณนี้ครับผม พี่น้องว่าเข้าใจก็กดลีแล้วก็กดเบิ้งกดลีกดหยุดแล้วก็เบิ้งใหม่นะครับก็จะเข้าใจกันแล้วกันนะครับพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดเพลงหยังกะ ต้องคอยคอมเมนต์เข้ามากันนะครับเดี๋ยวผม จะจะเฮ็ดให้เรื่อยๆกันแล้วกันครับผมหรือพี่น้องเรียนใน YouTube แล้วบ่เข้าใจ นะครับอยากมาสนใจ อยากมาเรียนนำผมตัวต่อตัวอยู่บ้านก็ได้หรือว่าเรียนทางออนไลน์ก็ได้ที่เบอร์ที่คน เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้แหละครับพี่น้องครับสามารถ add ไลน์เข้ามาได้ครับผม ก่อนจากกันให้พี่น้องก็ดีมีแห้งยาเจ็บยาไข่ยาจนจกทงใดพอใจงั้นโชคดีสวัสดีครับ